จริงหรือไม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้ถามอะไรผู้ชาย หรือผู้หญิงที่คุณจะคบเลยไม่เอานะอย่ามาบอกนะถามเป็นโสดหรือเปล่าชอบหญิงม่ายหรือเปล่า ชอบแม่เลี้ยงเดี่ยวไหม <laughs> ไม่เอานะเอาสิ่งที่มันจะสกรีนว่าเขาอ่ะเป็นคนที่จะจริงกับคุณได้อ่ะเป็นคำถามที่จะบอกถึงระดับสติปัญญาของเราได้โอ้ยขนาดนั้นจริงๆนะโดยเฉพาะผู้ชาย ที่เขาเดทกับคุณ ที่คุณกับเขายังไม่ได้คบกันจริงจัง เขาจะรู้เลยว่าคุณไม่ธรรมดาแล้วผมการันตีได้เลยว่าไอ้ไอ้สิบคำถามนะที่ผมใส่ไว้ในในคลาสเนี่ยสั่งจิตเรียกคู่ คุณจะไม่ได้ยินใครพูดมาก่อน เต็มที่ไม่เคยเกินสองคำถามผมมีทั้งหมดสิบข้อนะแล้วผมบวกอีกสองข้อให้สำหรับคนในคลาสด้วยเป็นสิบสองข้อ แต่ทีเนี้ยสำหรับพวกเราผมจะให้สองข้อข้อแรกเลยนะครับ ช่วงเวลาที่กำลังอ่า happy ช่วงเวลาแรกๆที่ไปเดทกันนะเออหรือว่าช่วงเวลาที่ relax แล้วกันผมขอให้ทุกคนเวลาถามใครถามช่วงเวลาที่ relax ไม่เครียดนะครับถ้าคุณอยากจะอ่าอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะเขาเปิดใจคุยกับคุณ คุณต้องพูดในฐานะคุณเป็นกลางและถามแบบกว้างๆและที่สำคัญสิ่งที่เหลือเชื่ออะไรคืออะไรป่ะเพื่อนๆคนส่วนใหญ่ ชอบที่จะออกความคิดเห็นเพียงแต่ว่าคุณต้องให้คำถามปลายเปิดปลายเปิดก็คือไม่ได้มีคำว่าใช่หรือไม่ใช่แต่คำถามแบบแนวความคิดเขาว่าเขาคิดยังไง เขาโอเคไหม คุณถามคำถามนี้ไปนะอันนี้ผมให้ข้อแรกแล้วนะ มีมุมมองยังไงสมชายอะไรเจ้าสิงเสอ สมชายอ่ะแล้วก็เดทกันมาพอสมควรแล้วนะแต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเราหรอกแต่ฉันก็อยากรู้มุมมองของเธอ ว่ามันเลยสิงเสอ เธอเดี๋ยวคิดก่อนนะคนนะเขาบอกอะไรฉันจำไม่ค่อยได้แล้วขอกลับไปเปิดไลฟ์ก่อน อืมสมชายน่ะเธอมีมุมมองยังไงอ่ะกับการคบกันแบบผัวเดียวเมียเดียวอ่ะหรือไม่ก็คบกันแบบไม่นอกใจรักเดียวใจเดียวเนี่ยเธอคิดยังไงอ่ะ ว่าว่ามันดีไหมอ่ะในสมัยแบบเนี้ยในโลก modern น่ะในยุคที่แบบว่าพวกเราอ่ะนอกใจกันได้สบายๆอ่ะคือคือไม่ต้องยาวขนาดผมผมพูดเล่นนะเอาแบบง่ายๆกระชับแบบสบายๆไม่ซีเรียสแล้วเขาก็เขาก็จะคิด based on อะไรป่ะมีพื้นฐานอ่อนจากตัวกูด้วยเว้ยจากตัวกูด้วยเขาจะคิด และและก่อนก่อนที่เขาจะเริ่มคิดคุณรู้ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาจะคิดผู้ชายทุกคนเมื่อได้ยินคำถามแบบนี้จากคุณเขาจะคิดว่าอะไรปะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ผู้ชายที่ไม่ธรรมดาผู้ชายฉลาดอ่ะผู้ชายที่มีกึ๋นหรือเอางี้ผู้ชายทั่วๆไปก็จะไม่ได้ยินคำถามนี้จากใครด้วย เออ ฟังแล้วแบบ เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดามีมีเกราะป้องกันในตัวเรียบร้อยแล้วอะว่าถ้ากูตอบกูตอบ เอ่อนอกใจได้ในยุคนี้เป็นเรื่องธรรมดา พูดเผื่อตัวเองไว้อย่างเงี้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่ะผู้หญิงคนนี้ถามแบบมันมันไม่ควรพูดอย่างเงี้ยเรารู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีค่ามากระดับหนึ่งแล้ว เวลาที่เราฟังคำถามไม่ใช่ว่าเราไม่คิดอะไรเราก็พูดเพลินๆไม่ใช่นะเราเริ่มสังเกตแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วเออเอางี้ข้อเนี้ยผมว่าโดนโดนทุกคนเพราะเป็นเหตุการณ์หลังจากคบแล้วทุกคนมีปัญหาหลายคนดีกว่าไม่ใช่ทุกคนหลายคนมีปัญหาเยอะมากคือการที่เราจะถามเขาว่า เมื่อไหร่จะกลับบ้าน ประชุมเสร็จหรือยัง ทำไมไม่โทรมาทำไมไม่ตอบไลน์ฉันกลับ คำถามก่อนที่คุณจะคบใครจริงจังข้อนี้สำคัญเจอกับแววตางอนราศีเข้าไป เออ แววตาครับ ผมเนี่ยวันนี้เราก็มาทานข้าวอร่อยๆกันนะครับแล้วก็ผมก็หวังว่า แหมดนตรีมันก็พาซึ้งนะเดี๋ยวเราก็คงแบบว่า อาจจะไปต่อที่อื่นกันไหมแววตาแววตาก็มองแวบหนึ่งด้วยแววตาสวยๆนะครับขนตางอนๆราศีนั่นแหละนะ เออแววตาก็บอกไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะถ้าเราจะเอ่อไปเที่ยวที่ไหนกันต่อฟังเพลงกันต่อแบบดึกๆนะแววตาโอเคมากเลยแต่แววตาอยากถามอะไรสักหน่อยเถอะค่ะ นะโอ้สมชายบอก ได้เลยครับ เออแต่แต่คงไม่ได้ดูโค้ชแม็กมานะไอ้คนเนี้ย <laughs> แววตาถามนิดนึงนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะคบใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณโอเคไหม ถ้าคนที่คุณคบอ่ะจะถามว่า คุณอยู่ไหน กับใคร และคุณทำอะไร โอ้โอ้มีใครไหมที่เคยถามคนรักก่อนคบแบบนี้ถามเป็นกลางอย่าเอาตัวเองเข้าไปนะครับถามแค่นี้พอ สมชายฟังแล้วสมชายรู้สมชายรู้คุณไม่ธรรมดาแล้วผมผมบอกได้เลยเอาจริงผู้ชายทุกคนที่ฟังคุณพูดแบบนี้รู้ทันทีคุณไม่ไม่ธรรมดาคุณคุณมีคุณค่าในตัวเองและคำตอบเขาเขาจะคิดกลางๆเขาจะพยายามคิดกลางๆแต่โอเพนให้ให้มีพื้นฐานจากตัวเขาเองซึ่งคำถามปลายเปิดแบบนี้ที่คุณเป็นกลางเนี่ยคุณจะทำให้ คุณได้รู้ว่าผู้ชายที่คุณกำลังจะคบอยู่เนี่ย เขาคิดยังไงในในบริบทของเรื่องที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจริง ซึ่งเขาไม่ได้คิดหรอกว่าคุณจะมาคบเขาจริงจังหรือไม่จริงจังมันเป็นคำถามที่ทดสอบคนน่ะ แล้วแล้วผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่สามารถทดสอบผู้ชายได้ด้วยคำถามเจ๋งๆอ่ะ มันทำให้ตัวคุณน่ะดูมีวาลูมาก ดูดูมีคุณค่าแล้วก็ดู อ่าน่าเคารพอ่ะน่าเคารพไม่ได้ยกมือไหว้อย่างนี้นะความหมายคือน่าเคารพก็คือเออว่ะน่าเกรงใจเออน่าใส่ใจไม่น่ามองข้ามนี่คือสองคำถามจากสิบสองคำถามอ่าที่อยู่ในคลาสสั่งจิตเรียกคู่